คลิปนี้ช่างตุ้ยจะพาเย็บต่อแขนนะคะ ต่อแขนตุ๊กตา ต่อปลายแขน ปลายแขนตรงนี้ความกว้าง1นิ้วครึ่งนะคะ1นิ้วครึ่ง ก่อนที่เราจะนำปลายแขนมาต่อกับตัวแขนเสื้อ เราจะเดินเส้นรูด3เส้นนะคะ เดินเส้นรูด3เส้นแล้วก็รูดมาไว้แบบนี้นะคะ นี่รูดมาไว้แบบนี้ทั้งสองข้างนะคะ รูดมาให้เท่าๆกันนะคะ ปลายแขนกว้าง32เซน เราก็รูดเข้ามาให้เหลือ16เซน ข้างละ16เซนนะคะ ส่วนตัวต่อแขน เราจะรีดผ้ากาวให้เรียบร้อย แล้วเราทบเข้าหากัน ทบครึ่งนะคะ พอทบครึ่งเสร็จแล้วเราก็วัดความกว้างของปลายแขนที่เราจะมาต่อนะคะ คือนิ้วครึ่ง พอได้นิ้วครึ่งเสร็จแล้วเราก็รีดพับลงแบบนี้นะคะ เราก็รีดพับลงแบบนี้ แล้วเราก็เย็บตรงนี้นะคะ เรานำตรงนี้มาต่อที่ปลายแขนเสื้อของเรานะคะ เราเอาเข็มหมุดกลัดตรงเส้นที่สองนะคะ เส้นตรงกลาง เส้นตรงกลางคือเส้นปลายแขนของเรานะคะ เอากัดแบบนี้เลยนะคะ ต่อกันแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะเย็บนะ วิธีต่อปลายแขนเสื้อตุ๊กตานะคะ เสร็จแล้วเราเอาเข็มหมุดกลัดเสร็จแล้วเราก็เย็บนะคะ เราเย็บให้เหนือเส้นที่เรารูดคือเส้นตรงกลาง เราเย็บเหนือนิดนึงนะคะ แค่นิดนึง เวลาเราพับปลายแขนเสื้อเข้า มันจะได้มองไม่เห็นเส้นรูดนะคะ มันจะได้มองไม่เห็นเส้นรูดนะคะ เป็นแขนตุ๊กตานะคะ ต่อปลายแขนนะ วิธีเย็บต่อปลายแขนตุ๊กตานะคะ มันจะมีแบบต่อแล้วก็แบบกุ้นนะคะ ตัวนี้แบบต่อนะคะ ปลายแขนต่อของเรากว้างนิ้วครึ่งนะคะเสร็จแล้วเราเจียนตะเข็บให้เสมอนะคะ เจียนออกให้เหลือประมาณ1เซนนะคะ ให้เหลือประมาณ1เซนนะเจียนออกแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็พับเข้ามาเลยนะคะ เราพับตัวต่อเข้ามาแบบนี้เลยนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้เข็มหมุดกลัดนะคะ เราใช้เข็มหมุดกลัดแบบนี้เลย กลัดตรงร่องตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะให้โดนผ้าฝั่งนี้แค่นิดเดียวนะคะ โดนแค่นิดเดียวแบบนี้นะคะ เราพับเข้าไปแล้วเราก็ พลิกกลับมาดูฝั่งนี้ แล้วเราก็เอาเข็มหมุดกลัดตรงร่องเลย กลัดให้โดนผ้าฝั่งนู้นแค่นิดเดียวนะคะ แค่นิดเดียวแบบนี้นะ นี่ แล้วเราก็พับเข้าไปอีกเลย ให้ตรงเส้นตรงนี้ แล้วเราก็พลิกกลับมาดูด้านนี้นะคะ แล้วเราก็เอาเข็มหมุดกลัดตรงร่องนะคะ กัดตรงร่องตรงนี้ ให้โดนผ้าฝั่งนี้ด้วยนะคะ ให้โดนแค่นิดเดียวนะคะ แบบนี้นะ แบบนี้นะ แล้วก็กลับมาดูฝั่งนี้ ให้โดนแค่นิดเดียวนะคะ แบบนี้นะ แล้วเราก็พลิกกลับมาดูฝั่งนี้ แล้วเราก็เอาเข็มหมุดกลัดไว้ กลัดให้ตกร่องนะคะ ตรงนี้ กัดให้ตกร่องตรงนี้ แล้วเราก็พลิกกลับมาดู ให้โดนผ้าฝั่งนี้ด้วย แล้วเราก็กลัดต่อให้สุดเลยนะคะ เอาเข็มหมุดกลัดตรงร่องนะคะ ตรงร่องตรงนี้ ตรงร่องรอยต่อที่เราเย็บนะคะ ตรงนี้นะ เสร็จแล้วก็เอาเข็มหมุดกลัดตกร่องตรงนี้ แล้วเราก็พลิกกลับมาดูฝั่งนี้ ให้โดนแค่นิดเดียวแบบนี้นะคะ นี่ให้โดนแค่นิดเดียวแบบนี้นะ นี่ เราก็ตรวจดูให้เรียบร้อยว่าเรากัด โดนผ้าฝั่งนี้ไหม ถ้ากัดโดนผ้าเสร็จแล้วเราจะเย็บนะคะ เราจะเย็บคิ้วนะคะ เย็บคิ้วปลายแขนนะคะ เราจะไม่เย็บตกร่องนะคะ เราจะเย็บคิ้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็เย็บคิ้วเลยนะคะ เราไม่เย็บตกร่องนะคะ เราเย็บคิ้วทับด้านบนเลยนะคะ ค่อยๆดึงเข็มหมุดออกนะคะ เวลาเย็บ เย็บให้สุดเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาดูฝั่งนี้นะคะ ว่าเราเย็บโดนไหม เขาก็จะเย็บโดนแบบนี้นะคะ มันจะดูเสมอดูเรียบร้อยนะคะ เราพลิกกลับมาดูด้านนี้ เห็นไหมคะ เขาก็จะพอดี เขาจะเสมอกันพอดีนะคะ ส่วนฝั่งนี้เราก็เย็บคิ้วทับแบบนี้เลยนะคะ นี่เราเย็บคิ้วทับเลย แล้วเขาจะเสมอพอดีนะคะ สวยงามนะคะ วิธีเย็บต่อปลายแขนเสื้อนะคะ แขนเสื้อตุ๊กตาปลายแขนต่อ เป็นวิธีง่ายๆนะคะ ต่อแบบนี้ สวยเรียบ เพราะว่าเราเย็บคิ้วกดตรงนี้ ฝั่งด้านนี้ก็จะโดนไปด้วย เนี่ยเรียบร้อยดีนะคะ วิธีต่อปลายแขนเสื้อตุ๊กตานะคะ สวยงามค่ะ